สองข้างทางก็จะมี ของกิน นี่ อะไร
อันนี้ไง ฮะเก๋าเหรอเราอะ
<laughs>
ตอนแรกอยาก อยาก อยากลองอยากลองอันนี้
วันนี้คุณปวีพามาเดินเล่นที่หาดวอนนภา
หาดวอนนะคะ
ช่วงเย็นแสงกำลังสวยพระอาทิตย์กำลังตก
เราอยากไปนู่นนะแต่เราค่อนข้างจะเดินไปไม่ไหว
สวยนะ
โห ถ้าได้ถ่าย
ลงได้
ลงได้ ขาข้อขาก็ได้อะ
ฝั่งซ้ายของ อะไรนะหาดวอน
หาดวอน
ก็จะมาเจอลานกิจกรรมนะ
นายเกียรติครับมีเต้นแอโรบิกนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเต้นแอโรบิกกันนะครับ
นี่มีลานกิจกรรมด้วย
ว้าว เย
ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยมีมีเครื่องเล่นให้เด็กๆเล่นด้วยนะ
้
ตรงนี้ เออไม่เคยมาเหมือนกันนะเนี่ยใกล้ๆ ก็อยากเต้นนะชอบเสียงเพลงนะคุณคุย นี่เราเดินมาสะพานป่า
ว้าว
โอ้อันนี้บรรยากาศดีนะ
ควรที่แหล่งอาหารพื้นบ้าน ร้านลับครับร้านลับ มาร้านลับโอ้ไม่มีอะไร
ก็จะมีร้านอาหารเหมือนกันนะริมชายหาดเลย
ร้านลับร้านลับ ความวุ่นวาย
อันนี้เราย้อนย้อนกลับมาสู่ความเจริญนะฮะ อันนี้หันหน้าเข้าหาดแล้วไปทางขวาที่จะไปทางบางแสน
อันนี้แหล่งใจมุกนะฮะ
อันนี้จะเป็น
อันนั้นแหล่งสุขภาพ
เนี่ย จะมีร้านค้าร้านอาหารเพียบเลยนะฮะ
นี่แหละ
ตรงนี้คน เขาก็มาเขามีที่ให้นั่งกินนะ
ดูดี
อ่า สองข้างทางก็จะมี ของกิน นี่ สตรีทฟู้ด นะครับขาย อาหารให้กิน แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านอาหารเรียงรายกันยาว
ตลาด ก็เพิ่งมาเปิดร้าน
อันนี้เป็นตลาดนัดกลางคืน มีอาหารไป อย่าเหยียบนะ ตรงนี้ก็จะมีของกินอีกที่เป็นตลาดนัด ตรงนี้จะเป็นโซนอาหาร หลุดออกมาก็จะเป็นร้านอาหาร นี่ครับ เดินกันมาตั้งนานสรุปเราก็ซื้อมากินที่ห้อง
กินเถอะ
มีต้มยำ
สั่งมากินที่ห้อง
มาม่า
กินเถอะเพราะอินฟู
นี่ครับอันนี้ มื้อเช้าเราก็มากินกันที่ร้านอิ่มอุ่น
อิ่มอุ่น
อิ่มอุ่นนะครับ เป็นร้านดังแถวบางแสน
ตรงข้างๆนี่เลยแถมแท่นเลย
ข้างๆแหลมแหลมแท่นใกล้ๆแหลมแท่นอืม
ตลาดอืม
เดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารมีอะไรบ้าง
แล้วนี่ก็มากินครั้งที่สองแล้วนะคะ
อืม มาถึงเขาก็จะเสิร์ฟเราด้วยชาร้อนๆหนึ่งกา ชา ที่นี่เขาใช้วิธีการสแกนนะครับ สแกนสั่ง แล้วก็เราสามารถสั่งในมือ สั่งในมือถือได้เลย ว่าอยากกินอะไร มียอดมีอะไรให้หมดเลยนะ สั่งหนึ่งอย่างยอดรวมเท่าไหร่เขาจะบอก ชุดแรกของเรามาแล้ว อันนี้ฮะเก๋ากุ้ง
ฮะเก๋าเหรอ
อันนี้ ขนมจีบหมูไข่เค็ม
ฮะ เก๋าเหรอ
อะไร
อันนี้ไง ฮะเก๋าเหรอเราอะ
<laughs> อันนี้อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวรอหมูแดงรู้จักอินฟูนี่
โอเค เอาเล่าไป
ได้แล้วเหรอ
อันนี้คือ
ไอแซนด์วิชเวียดนาม
แซนด์วิชเวียดนาม
หน้าหมูเขากินกันทางนี้ใช่ปะ
น่าเนื้อไหมเหรอ
อ่าฮะ
อ่า
ไม่ใช่
เนี่ย
เนื้อ
โอ้โห
อืม
อันนี้ครับ
ซีปู
ตีปูปูเน้นๆเลย เงียบ เงียบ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  อิ่มยังครับคุณบวี อิ่มแล้วเราก็ปิดทริปกลับบ้านนะฮะทริปนี้
นิดนิด
<laughs> บ๊ายบาย
ไป